Let's go. สาวคิโนแดงทำให้ผม จิตใจเต้นแรงเพียงแค่ขอได้เป็นแค่แฟน
คลิปนี้มีคำหยาบ อาจจะไม่เหมาะสมกับเด็กมากเท่าไหร่นะแต่แบบ ไปเลย โอ้นะวันนี้ผมเจอ toxic ใช่ ผมเจอ toxic มันมีคน toxic เลย ไม่เป็นระยะไกลเลย อุ้ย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 
Double kill.
ทุกคนครับ อย่าเอาแบบนี้เป็นเยี่ยงอย่างนะ โอเคนอนก็เมื่อกี้มีคำหยาบเล็กน้อย ก็กลับมาเล่นใหม่นะทุกคนอย่าคิดอะไรมาก ดูค่ะ ใครผมไปส่งนะใครอยากเข้าคอมเมนต์เลย เทสผมไม่ผ่านแล้วกัน เออ
C B D B D dop dop yeah yeah C B D B D dop dop yeah C B D B D dop dop yeah yeah C B D B D dop dop yeah C B D C B D C B D C B dop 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 yeah yeah C D B D C B D D dop.